สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆหนึ่งคันราคาหลักหมื่นสภาพงามๆเลยครับกับ Nissan Tiida ห้าประตูปี สองพันแปด นะครับคันนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้นะครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรสภาพสวยจัดเลยครับสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆครับมีให้เลือกมีให้ชมนะครับกับราคาหลักหมื่นสภาพหนึ่งในร้อยครับจัดไปสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับรุ่นนี้กว้างนั่งสบายดูแลง่ายครับอะไหล่เยอะด้วยครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มินบุรีนะครับเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับขอรูปขอคลิปได้เลยครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับภายในสวยกว้างนะครับพับพื้นที่มีใช้สอยนะครับสำหรับด้านในนะครับโดยรวมสวยนะครับคันนี้สภาพงามมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับซื้อไปไม่ปวดหัวไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับพี่คนนี้คัดเช็ครถอย่างดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับอยู่กับผมมานานแล้วครับหลายปีเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับสภาพเรียกว่าคัดเก็บงานเรียบร้อยสวยๆนะครับไม่ผิดหวังใครไปก็ได้ขับกลับแน่นอนนะครับสภาพนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีสวยภายในงามระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะครับนี่เลยครับสภาพงามมากๆนะครับมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับคันนี้มาชมมาเช็คทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนให้ทะเบียนสวยๆไปเลยครับแปดสี่ศูนย์เลขมงคลนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนใครที่สนใจนะครับราคาหลักหมื่นซื้อราคาหลักหมื่นได้สภาพแบบนี้ประหยัดสุดๆแน่นอนและเครื่อง พันหกร้อย นะครับอะไหล่รุ่นนี้เยอะครับรถสภาพพร้อมใช้สวยจัดเลยครับคันนี้มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คให้นะครับรถอยู่มินบุรีครับนี่เลยครับสภาพสวยมากๆนะครับสีสวยเต็มนะครับหลายๆท่านอาจจะเจอราคา เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แต่ไม่ใช่สภาพนี้แน่นอนนะครับเฉพาะเก็บสีเองก็ต้องมีเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับอันนี้สีสวยเก็บมาเรียบร้อยหมดแล้วครับภายในสวยสภาพดีประวัติชัดมือเดียวป้ายแดงมาชมได้ครับมาเช็คได้ครับภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับรถเอาไปอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดรับรองว่าใช้งานได้สบายๆเลยครับนี่เลยครับราคาหลักหมื่นเน้นใช้งานสุดคุ้มแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Nissan Tiida ห้าประตูมือเดียวป้ายแดงปี สองพันแปด นะครับนอกในสวยครบจบเอาไปใช้งานนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังมาดูได้ได้ขับกลับแน่นอนนะครับอยู่บินบุรีเน้นโทรเจรจานะครับเน้นโทรไลน์ได้ติดต่อขอคลิปขอรูปขอได้หมดเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังสวยดีคัดแจ่มประวัติสวยเอาไปใช้งานกันเลยนะครับ